ก็นี่เลยครับคุณผู้ชมช่วงนี้พิซซ่าฮัทเขามีบุฟเฟ่นะครับผมซึ่งส่วนตัวผมนั้นผมชอบกินพิซซ่าอยู่แล้วนะฮะนี่เลยครับผมพิซซ่าฮัทบุฟเฟ่เนี่ยผมก็มีทั้งหมด3ราคานะครับผมเป็น3 step ไล่ระดับความแบบอร่อยอร่อยอร่อยเลยนะครับผมก็ ต้องบอกว่าเมนูนี่คือเยอะมากเลยนะผมไม่รู้ว่าผมจะเลือกอะไรเลยอะ
เราไล่ไปทีละหน้าเลยไหมแล้วมาดูว่าเรากินได้กี่หน้า
ไล่ไปทีละหน้าเลยใช่ไหมทั้งหมดนี้มี21หน้าไม่รู้ว่าผมจะกินถึงหรือเปล่านะครับผม
อ่า
อันนี้สั่งครับพี่
อ๋อทั้งหมดนี้8ถาดเลยเหรอคะกินไม่หมดนี่ปรับนะคะ
ปรับเลยนะ
ใช่ขีดละ40 บาทเลย
แต่วันนี้พี่คือคอนเทนต์เราเป้าหมายเราวันนี้คือเรามาทำสถิติเป็นพิซซ่าฮัทบางกรอบจะได้กี่ถาดกันเดี๋ยวมาดูกันเลย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eater Chai มหาเทพกินสังหารนะฮะวันนี้เราก็อยู่ที่ยูเพชรรัชดาใช่ไหมครับผม
อ่าใช่แล้ว
พี่เห็นตรงนี้ไหมตึกข้างหลังผมไหมตึกข้างๆนี่เขากำลังก่อสร้างใหม่คือตอนนี้ผมได้ซื้อไว้แล้วพี่
อ่า ซื้อไว้แล้ว
ใช่ผมจะทำส่วนนี้เป็นธุรกิจส่วนตัวผมเลยผมจะมาเอาไว้เพื่อซ้อมกินเฉยๆไม่น่าคุ้ม
คุ้มไหมเนี่ยไม่น่าจะคุ้ม ตอนนี้ฝนตก
ฝนตกเราเปลี่ยนที่ก่อนดีกว่าไปคุณผู้ชมมากับฝนจริงๆเราเนี่ยโอ้โหตกตลอดเลยครับผมก็นี่เลยครับคุณผู้ชมช่วงนี้พิซซ่าฮัทเขามีบุฟเฟ่นะครับผมซึ่งส่วนตัวผมนั้นผมชอบกินพิซซ่าอยู่แล้วนะฮะก็วันนี้พี่ฝนตกพอดีเข้าเลยไหมเข้าไปเลยดีกว่านะ คุณผู้ชมตอนนี้ก็เข้ามาข้างในแล้วนะครับผมนี่เลยครับผมพิซซ่าฮัทบุฟเฟ่เนี่ยผมก็มีทั้งหมด3ราคานะครับผมเป็น3 step ไล่ระดับความแบบอร่อยอร่อยอร่อยเลยนะครับผมก็ <laughs> แต่ที่จะอร่อยที่สุดก็คือ step ที่3นะครับผมนี่ตัวนี้บอกเลยว่าโคตรน่ากินพี่แต่วันนี้เรามีงบจำกัดซึ่งผมเนี่ยอยากจะกินเป็นพิซซ่าฮัทบางกรอบ ก็299เขาก็มีบางกรอบอยู่แล้วงั้นเราก็จัด299เลยไหม <laughs> ถ้าอยากเห็นผมกินตัวแบบอร่อยอร่อยแบบนี้นะครับผมก็ต้อง วอนขอสปอนพิซซ่านะครับผมหรือว่าพิซซ่าฮัทอยากเห็นผมกินเข้าได้แล้วครับผมจะขอบพระคุณมากเลยผมพิซซ่าตัวนี้จะอร่อยขึ้นแบบ 300% ไปเลยนะผมจะแบบแป้งจะนุ่มชีสจะยืดจะยาวแบบน่ากินเลยนะ <laughs> โอเคพี่เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งพิซซ่าฮัทบางกรอบกันดีกว่านะครับผมมาผู้ชมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะครับผมก็นี่เลยครับผมใบเมนูนะฮะต้องบอกว่าเมนูนี่คือเยอะมากเลยนะราคา299นะครับผมโคตรเยอะเลยครับผมพี่ผมไม่รู้ว่าผมจะเลือกอะไรเลยอะ
เราไล่ไปทีละหน้าเลยไหมแล้วมาดูว่าเรากินได้กี่หน้า
ไล่ไปทีละหน้าเลยใช่ไหมทั้งหมดนี้มี21หน้าไม่รู้ว่าผมจะกินถึงหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าจะถึงไหมผมไปสั่งเลยนะป่ะผู้ชมไปสั่งกันพี่ด้วยครับอันนี้สั่งครับพี่
อ่า อ่า
อ๋อทั้งหมดนี้8ถาดเลยเหรอคะ
ใช่ครับผมพี่
ถ้ากินไม่หมดนี่ปรับนะคะ
ปรับเลยนะ
ใช่ขีดละ40 บาทเลย
โอ้โหโอเคครับผมได้เดี๋ยวเราไปรอดูหน้าตาอาหารกันครับผม8ถาดบอกเลยว่าจุกแน่นอนไปดูกัน มาครับผมโอ้โหเต็มโต๊ะเลยครับคุณผู้ชมแต่ว่านี่พี่อันนี้คือเซตที่แพงที่สุดคือ459ใช่ไหมของพี่เบนนะครับผมโอ้ทีมงานได้กินแบบอย่างดีอ่ะพี่เยอะมากนะครับผมก็ยังไงได้คุณผู้ชมอยากเห็นผมกินตัวนั้นหรือว่าสปอนอยากให้ผมกินนะสปอนพิซซ่าฮัทนะผมอยากให้ผมกินตัวนี้นะผมก็เข้าผมได้นะผมดูดิโอ้โหอร่อยไหมพี่อร่อยมาก แต่วันนี้พี่คือคอนเทนต์เราเป้าหมายเราวันนี้คือเรามาทำสถิติเป็นพิซซ่าฮัทบางกรอบจะได้กี่ถาดกันเดี๋ยวมาดูกันเลยเริ่มเลยไหม
เริ่มเลยครับผม
เอาตรงนี้เลยกันนะพี่เพราะตรงนี้ทำมาตอนแรกนะผมเดี๋ยวจะไม่ร้อนเอาได้นะฮะมาผู้ชมเบคอนฮอกไกโดชีสนะครับผมอุ้ยครับเลยนะพี่
ครับเลย
แป้งกรอบมากเนี่ยผมที่สิ่งที่ผมชอบมากคือแป้งกรอบแล้วแบบเนื้อข้างในแบบโอ้โหอัดมันแน่นชีสแน่นเบคอนแน่นแล้วก็มีนี่เขาเรียกว่าสับปะรด
ด้วย
อร่อยอ่ะ สำหรับผมนะผมรู้สึกว่าที่ผมชอบบางกรอบนะเพราะว่าคือส่วนมากคนเราไม่ชอบกินแป้งเยอะใช่ไหมพี่ถ้าเป็นตัวหนานุ่มคือมันอิ่มง่ายเพราะว่าแป้งมันจะเยอะหน่อย
อันนี้เน้นมาที่หน้าใช่ไหม
เน้นหน้าเลยอร่อยเลยฟิน หมดไปแล้วครับผมถาดแรกมาครับผมตัวที่2ครับผมอันนี้เป็น Clio Chicken Barbecue นะครับผมผู้ชมดูดิโอ้โห อร่อยมาก
ข้างบนนั้นคือไก่ใช่ไหม
ไก่มีไก่แล้วก็มีเบคอนมีสับปะรดอร่อยมากซอสบาร์บีคิวนี่คืออร่อยเข้มข้นเลย หมดไปแล้วฮะทั้งถาดต่อไปครับผมพี่ Seafood Extreme ครับผมเป็นไงโอ้ยโคตรน่ากินเลยตัวนี้ มาฮะซีฟู้ดพาราไดซ์ครับผม หน้าล้นๆ จัดไปเลย3แผ่นจุกๆ ว้าว มาต่อกันเลยครับคุณผู้ชมถาดที่6ครับผมอันนี้คือหน้า meat supreme นะฮะโอ้โหเป็นเนื้อใช่ไหมพี่ meat ก็คือเนื้ออ๋อตอนแรกที่เรากินเป็นไก่แต่นี่เป็นเนื้อมาลองดูฮะ ถาดที่6หมดไปแล้วนะครับมากินต่อ ใกล้จะหมดแล้วพี่เดี๋ยวผมขออนุญาตสั่งต่อ
ยังไง อ๋อเดี๋ยวขาดตอนเดี๋ยวขาดตอน
เอาเพิ่ม นะครับตอนใช่เพราะว่าต้องใช้เวลาในการทำนะมาโอเคผมติ๊กไปเพิ่มอีก5ถาดนะพี่เดี๋ยวเราไปดูปฏิกิริยาของพี่พนักงานกันนะว่าผมสั่งเพิ่มอีก5ถาดรวมทั้งหมดเป็น3ถาดเขาจะมีปฏิกิริยายังไงไปดูกันมา ขออนุญาตนะครับสั่งเพิ่มหน่อยนะครับ
ค่ะ ยังไม่พออีกเหรอคะ
ยังครับผมพี่ยังอร่อยอยู่เลย
นี่อีกห้านี่รวมเป็น13ถาดแล้วนะคะเนี่ย
ใช่พี่วันนี้กะว่าจะมาทุกหน้าเลยไม่รู้ว่าอยากกินถึงหรือเปล่านะ
อ่า
โอเคค่ะได้เลยเดี๋ยวจัดให้นะคะ
ได้เลยครับแต่แป้งพอนะพี่วันนี้
ค่ะพอค่ะ
ยังเหลือนะ <laughs> ไปคุณผู้ชมลุยกันต่อ
A few moments later.
โอ้พี่
ว่า
ดูดิขนลุกเลยครับผมโคตรเย็นเลยฝนตกหนักมากคุณผู้ชมแล้วก็แอร์ข้างในคือเย็นมากแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนไปยืนกินนะเมื่อกี้นั่งตอนนี้ขอยืนหน่อยนะหนาวมากถ้านั่งน่าจะกดอยู่เงี้ย
ตอนนี้เหลือ20 นาทีค่ะ
เวลาเหลือ20 นาที
ต้องเร่งหน่อยละ
พี่รู้ไหมว่าตอนนี้หัวผมคิดอะไรอยู่
คิดอะไรอ่ะ
หัวผมตอนนี้คิดถึงเมนูตัว459เลยพี่ตอนนี้คิดถึงพวกไก่นิวออร์ลีนเลยแล้วก็มีพวกของหวานด้วยพี่เป็น Hershey คุกกี้โคตรน่ากินเลยตอนนั้นน่ะ
น่ากิน
ยังไงก็ช่วยให้พิซซ่าฮัทนะครับผมลบภาพในหัวผมออกให้ผมหน่อยนะให้ความฝันผมได้เป็นจริงหน่อยนะครับผม ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมคือบุฟเฟ่พิซซ่าฮัทเนี่ยปกติคือเขาจะมีทุกวันพุธใช่ไหมพี่แต่รอบนี้ครับคุณผู้ชมเขาเพิ่มมาอีก1วันครับผมเป็นวันพฤหัสพุธพฤหัสเลยนะเป็น2วันเลยนะต่อ1อาทิตย์นะครับผม ผมรู้แล้วพี่ว่าทำไงถึงจะหมดไวประกบเลยครับ มา หายแล้วคุณผู้ชมโอ้ ว้าว โอเคครับคุณผู้ชมก็สรุปวันนี้ชั่วโมงครึ่งก็นะครับผมทำไป13ถาดนะฮะโอ้ย ขอบมือครับผม ถือว่าเยอะนะพี่13ถาดไปใช่แบบน้อยๆนะถ้าคิดว่าน้อยก็ลองมากินดู
ตกถาดละ23 บาทใช่
ถาดละ23 บาทบุฟเฟ่ต์299กิน13ถาดถาดละ23 บาท คุ้มอ่ะโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะสรุปแบบสั้นๆให้เผื่อคุณผู้ชมนะฮะตัวบุฟเฟ่เริ่มต้นที่299นี่คือถูกมากนะฮะกินได้ทั้งหมดนี่21 หน้าเลยครับผมและถ้าเป็นตัว399ก็จะมีพวกอาหารทานเล่นนะฮะสปาเกตตี้แล้วก็พวกขอบชีสเพิ่มอีกขึ้นมา2ขอบพิซซ่าก็ยังสามารถกินได้ทุกหน้าในร้านเหมือนเดิมนะฮะแต่ส่วนตัวนี่คือตัว459นี่ผมเล็งไว้นะฮะตัวขอบพิเศษนี่สามารถกินได้ถึง4ขอบเลยครับผมและมีไก่ทอดด้วยคุณผู้ชมของหวานก็มีด้วยเฮอร์ชี่คุกกี้นี่ของหวานโคตรน่ากินเลยฮะยังไงคุณผู้ชมก็ตามผมมากินได้เลยนะครับผมทุกวันพุธพฤหัสถึงสิ้นเดือนนี้นะผม31 สิงหาคมนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมพิซซ่าฮัทนะผมก็ฝากเอ็นดูผมด้วยนะครับ <laughs> เข้าผมสคริปต์เถอะนะผมจะขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะแล้ววันนี้ไม่มีอะไรละก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย